โต๊ะก็ใช่
รัฐมนตรีได้ลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์เนื่องมาจากพระราชดำริ การจัดงานในวันนี้นะคะก็จะมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ไม้ดอกบ้านไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งดูแลและรับผิดชอบโดยกรมอุทยานแห่งชาติ
ญาตลุยเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไม่เป็นทางการไม่ค่อยเป็นค่ะ ขอ ทุกท่านชมวิดีทัศน์งานของศูนย์บ้านไร่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังเรื่องธุรกิจไม้ดอกค่ะ ว่ารัฐบาลชุดไหนก็ตามนะคะ ไม่เคยช่วยเราเลยไม่เราในที่นี้ไม่ใช่บ้านไร่นะคะ เกษตรกรไม้ดอกค่ะ ไม่ไม่มีใครเข้ามาช่วยจริงๆค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ อยากให้เห็นความสำคัญว่าในในตลาดโลกนะคะ ไม้ดอกเนี่ยโซนที่ปลูกไม้ดอกจริงๆนะคะ มีอยู่สามจุดก็คือยุโรป เอเชีย แล้วก็ แอฟริกานะคะ เป็นสามโซนใหญ่ที่ปลูกไม้ดอกทั่วโลกนะคะ
กลุ่มบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนนะคะ วันนี้ได้รับฟังสิ่งที่อาจารย์ได้บรรยายไปรู้สึก ดีใจนะคะ ดีใจว่ามีคนที่ได้มองเห็น ในเรื่องของสิ่งที่เป็นศักยภาพของประเทศไทย แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่รู้อะไรอีกมากเลย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีศักยภาพหลายอย่างที่พวกเราสามารถจะช่วยกันทำได้ ดังนั้นก็ เท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ ยังมีช่องทางที่เราอยากจะทำได้ แล้วก็คิดว่าอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆ เมื่อสักครู่ที่ชอบโมเดลที่อาจารย์พูดมาก็คือในเรื่องของโมเดลผล แล้วก็ตัวอื่นๆด้วย แล้วชอบอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ทำ แล้วคิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปลองดูว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมที่จะช่วยสามารถอาจารย์ได้ก็คือว่าเราใช้ Data เป็นตัว คำนวณและเป็นตัวคิดถึง potential ยกตัวอย่างเช่นว่าเรามีการ import ตัวดอกเบญจมาศมาเยอะมากเลย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอาจารย์ ซึ่งเหล่านี้ค่ะแทนที่ว่าเราจะไป import ขึ้นมา เราสามารถที่จะมานำเสนอให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่นอกพื้นที่ก็ได้ ในการช่วยกันปลูกไม้ดอกในลักษณะแบบนี้ วันนี้ได้ความรู้มากมาย และคิดว่าเป็นโอกาสด้วยที่พวกเราหลาย ๆ คนหลายภาคส่วนนะคะ รวมมิตรเนี่ยเรามีทั้งภาคเอกชน แล้วก็ทางภาครัฐ แล้วก็พี่ๆตำรวจด้วย เดี๋ยวเราจะช่วยกันดูว่าเราจะสามารถนำเอาข้อมูลที่วันนี้อาจารย์ได้กรุณามอบให้เนี่ยไปทำให้มันเป็นรูปธรรม อาจจะจากจุดเล็ก ๆ แล้วช่วยกันขยายให้เกิดพลังร่วมกันได้ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ผมก็เป็นนักเรียนรวมมิตรนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนภาคเอกชนด้วยกัน ผมก็มีมีเป็นกลุ่มลงทุน แล้วก็ได้ไปช่วยที่มช ได้ลงทุนนวัตกรรมเกี่ยวเรื่องลำไยนะครับ ซึ่งเราก็ทำเป็น mass production แล้ว แล้วก็พอมาฟังเรื่องดอกไม้เนี่ยก็เป็นโอกาสในการลงทุนเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝาก ทางหน่วยงานราชการครับ เพราะว่า เวลาเราลงทุนไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ติดก็คือการขอใบอนุญาตต่างๆ อาจจะใช้ระยะเวลา สำหรับเอกชน ปกติเวลาเอกชนลงทุนเนี่ยปีหนึ่งสองปีเนี่ยเราต้องมี เราลงทุนผมลงทุนโรงงาน แทนมชในวันพันกว่าล้าน เพื่อจะ ทำสารสกัด แต่ว่าใช้เวลาระยะเวลานาน และอีกส่วนหนึ่งคือการ marketing เวลาเราจะบอกคุณสมบัติ ทางด้านที่เราทดลองประมาณห้าปีหกปีว่า ผลผลิตของเกษตรกรรมหรือของประเทศไทยเนี่ยดีขนาดไหน แต่ต้องใช้ใช้ระยะเวลา ต้องขอปีสองปีสามปีบางบางคำ ที่ผ่านการทดลองมาแล้วเนี่ยยังขอไม่ได้
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อเป็น benefit กับทางผู้พี่น้องสื่อมวลชนทุกคน นะครับ วันนี้เราเป็นงาน Kick Off ผมถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับในการที่ ประเทศไทยมีหลักสูตร ดีๆเยอะมากนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ายังมีศักยภาพในการดึงออกมาทำงานให้กับประเทศชาติได้อีกเยอะมาก พอดีผมรู้จักกับทางท่านผู้อำนวยการหลักสูตรคุณพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถหรือพี่หินของเราเนี่ย รู้จักกันมานานมากนะครับ ก็เลยพูดอย่างตรงไปตรงมาได้ก็เลยขอร้องว่า เออหลักสูตรรวมมิตรเนี่ยชื่อมันก็บอกแล้วรวมมิตร นะครับ เรามาทำงานเพื่อ ประโยชน์ของประเทศชาติ ก็เลยอยากจะขอให้จัดกิจกรรมดีๆอย่างวันนี้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแรกเลยที่เราจัดในการ kick off เลยนะครับ ที่นี่ที่แรกเลยนะอาจารย์ครับ แล้วก็วันนี้ก็จะไปอีกหลายๆที่นะครับโรงแรมเชอรี่อีกนะครับไปดูเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของมวยนะครับ แล้วก็กลางคืนก็จะมีงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์กันหมดนะครับว่าจะเป็นสสพื้นที่นะครับหน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็พี่น้องรวมมิตรทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการ kick off อย่างหนึ่งนะครับ เป็นจุดมุ่งหมายอันหนึ่งที่ดี เอ่อก็ขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านอยู่ที่นี่เนี่ย พวกท่านทุกท่านเนี่ยมี มี เป็นคนที่มีฐานะดีนะครับสิ่งที่ผมว่าพี่น้องประชาชนผมเป็นตัวตัวแทนพี่น้องประชาชนแล้วกันเพราะวันนี้เป็นนักการเมืองแล้วนะครับ ก็พี่น้องประชาชนไม่ใช่ต้องการแค่เงินของท่าน นะครับเขาต้องการ love and attention นะครับเหมือนที่ เมื่อกี้ที่อาจารย์ได้กรุณามาบอกว่าอาจารย์ทำงานมาหลายปีแล้วแล้วก็ ยังไม่เคยมีก๊วนไหนใหญ่ขนาดนี้มาเลยเนี่ย ผมเชื่อเวลาท่านเห็นแววตาที่ท่านอาจารย์บรรยายเนี่ยแล้วก็ซาบซึ้งถึงความ ตั้งใจจริงนะครับแล้วก็แฝงไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ นะครับซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ผมที่ที่เราในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองเราก็ต้องเทคบทเรียนด้วย นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มาพูดเพื่อให้ความหวานอย่างเดียวเราเราต้องให้กำลังใจแล้วก็ต้องทำอะไรที่ที่เป็นรูปธรรม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการรวมมิตรหลักสูตรรวมมิตรก็จะเป็นหลักสูตรแรกที่จริงๆแล้วเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ ทุกๆท่านเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ สิ่งที่มีค่าที่สุดของทุกท่านในที่นี้เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ใช่เงิน ผมเชื่อว่าเวลา การที่เรามี บุคคลสำคัญในประเทศมานั่งอยู่นี้รวมอยู่ห้องเล็กๆห้องนี้ ผมเชื่อว่าเป็นเป็นนิมิตหมายอันดี ในการที่จะให้กำลังใจของอาจารย์ในการที่อาจารย์ทำโครงการดีๆมานะครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมถือว่าเป็นอะไรที่ที่ที่เป็นเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมานะครับก็ขอให้ขอขออาจารย์มั่นใจนะครับว่าเราจะทำกันต่อไป นะครับไม่อย่างไร นะครับแต่ว่าอาจารย์เปิดวิดีโอมาอันแรกเลยเนี่ย <coughs> ถ้าเกิดถามว่าในแง่ของการตลาดในแง่ของพวกเราที่เป็นนักธุรกิจหลายๆคนในที่นี้ ต้องเรียนว่าวิดีโอของอาจารย์เนี่ยมีข้อมูลที่ดี แต่ว่าในการนำเสนอเนี่ย เราขายดอกไม้ สีสันในวิดีโอนี่น้อยมาก ที่มีลุงคนนึงไปตัดตัดต้นกลาดิโอล่ามาเนี่ย ก็ตัดก็ยังตอนไม่บาน ใช่ไหมครับเวลานำเสนอเนี่ยถ้าเกิดตัดมันต้องมันต้องขายตอนบ่ายใช่ไหมครับแล้วก็พันไม้มีปทุมที่บอกเป็นสยามทิวลิปเนี่ย มันมีหลายสีหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นคือคือผมว่าผมว่าเป็นเรื่องของการนำเสนอมากกว่าที่เกิดนำเสนอมาแล้วนักธุรกิจเห็นแล้วมันดูแล้วมัน arresting ดูแล้วมันตื่นเต้นเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้ผมมองจากมุมมองนักธุรกิจมาก่อนนะครับแล้วก็ท่านก็ได้บอกบอกว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยส่งออกสูงสุดเลยเนี่ย ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วพันไม้เขาเนี่ยน้อยมาก เกือบไม่มีเลยมีแค่ทิวลิปอันเดียวใช่ท่านก็บอกบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงสูงกว่าเราไปไปกี่สิบเท่าไปร้อยเท่าเนี่ยยังไง นะครับมันก็ต้องดูไปที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องดูไปที่เรื่องของ โครงสร้างทางด้านพาณิชยกรรมทางด้านการบิน นะครับผมเชื่อ aviation industry เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หลายๆท่านเนี่ยแต่คุณเต๋ก็อยู่เนี่ยท่านประธานคุณผิงก็เป็นประธานสวมหมวกประธานการท่าด้วยนะ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการอัปเกรด aviation industry ของประเทศไทยเนี่ย ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติอันหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นก็ขอประกาศในวันนี้ว่าวันที่หนึ่ง เดือนมีนาเนี่ยผมจะมีการประกาศครั้งใหญ่เรื่อง Upgrade Aviation Industry ของประเทศไทย เนเธอร์แลนด์เนี่ยสามารถเป็นได้เป็น hub ของการส่งออกดอกไม้ได้ไม่ใช่เพราะทิวลิปอย่างเดียว เพราะ Schiphol Airport เนี่ยถือว่าตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วเนี่ยพวกเราที่บินไปเรียนหนังสือที่เมืองนอก Schiphol เนี่ยถือว่าเป็นถือว่าเป็นศูนย์เป็นเป็น hub ศูนย์การบินที่ดี เพราะฉะนั้นดอกไม้เนี่ยเราส่งออกไปทำอะไรออกไปเนี่ยเรื่องของการไทม์ไลน์ในการที่มันจะขยายออกไปเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ นะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันมันตรงนี้เป็นเรื่องที่ที่เราต้องให้ความสำคัญมากนะครับไม่ไม่ใช่แค่พัฒนาพันธุ์ไม้อย่างเดียวเรื่องของปลายน้ำด้วยอะไรด้วยต่างๆนานานะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเมื่องานเนี่ยนะครับที่บอกว่าไม่มีใครมาใช้ดอกไม้ไทยเลยเนี่ยผมก็ที่นี่มีทั้งกล้วยไม้มีทั้งอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับแต่ว่าคนที่ไปใช้น้อยเนี่ยจริงๆแล้วผมว่าต้องมีการ collaboration เยอะขึ้นระหว่างทางศูนย์กับทางดีไซเนอร์ อาจจะต้องจัดดีไซเนอร์มาพวกที่รับ job ต่างๆที่จัดงานแต่งงานต่างๆเนี่ยดูซิว่าของที่นี่มันมีแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้ทำไปตกแต่งและ inspire ให้ได้ยังไง ทำ presentation ให้ดีมันจะได้ไปขายงานได้ นะครับหลายๆอย่างตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ที่สำคัญมากนะครับ เรื่องของเอ่องบต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่า รัฐบาลสามารถ provide ให้ได้ นะครับแต่ว่าเป็นธรรมดาครับถ้าเกิด พูดตรงๆถ้าจะเอาเงินของรัฐบาลซึ่งซึ่งซึ่งผมมีหน้าที่เป็นผู้หน้าที่ดูแลเนี่ยเรื่อง เค พี ไอ ก็สำคัญ ในการทำงานว่าถ้าเกิดยังไงก็ขอให้สำนักนายกเนี่ยผมไม่ทราบว่าหน่วยงานไหนจะมาเนี่ยมาทำงานร่วมกับอาจารย์ได้ไหมว่าถ้าเกิดลงทุนไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าใน ท่านหลายๆท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ฟังได้ยินแล้วเนี่ยก็จะช่วยในการที่เราจะต้อง ไปช่วยกันขาย ดอกไม้นะครับไม่ใช่แค่ซื้ออย่างเดียว นะครับมีช่องทางในการจัดจำหน่ายอย่างไร ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เขาก็มีโพยจากสำนักนายกมีโพยผมพูดเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับแต่ผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเพราะว่าทราบอยู่แล้วว่าอยากให้กระทรวงเกษตรสหกรณ์กระทรวงมหาดไทยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปรับปรุงและก่อสร้างโรงเรือนให้กับเกษตรที่ขาดทุนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยว ในมาที่นี่ครั้งแรกแล้วเนี่ย นะครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ทางรัฐบาลเนี่ยจะให้ความสำคัญแล้วก็จะ work จะมา work กับอาจารย์ต่อ นะครับใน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 เรื่องที่เรา ที่เราที่เราจะพัฒนาต่อไป นะครับผมเชื่อว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายดีในการที่จะเริ่มต้นทำตรงนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับรวมมิตรทุกท่านที่ได้มาในที่นี้ ที่สำคัญที่สุดของท่านคือเวลาการที่ท่านสละเวลามาวันนี้ผมเชื่อว่าเป็น เป็น indicator ตัวหนึ่งที่เราคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาตินะครับโดยเฉพาะยิ่งโครงการพระราชดำริดีๆยังมีอีกเป็นเป็นร้อยเป็นพันโครงการ นะครับยังไงก็ก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของการทำ collaborate ระหว่างทางรัฐบาลกับโครงการกับหลักสูตรรวมมิตรนะครับมาจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความเป็นอยู่สบายๆก็ดีใจที่ที่เทียนทุกท่านมานะครับแต่ถ้าวันหลังมีรวมมิตรคอร์สต่อไป ถ้าไปยะลา ก็ขอให้ห้องเต็มอย่างนี้บ้างเหมือนกันนะครับครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกด้านหน้านะครับนายก
ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายก ตรงนี้เป็นบูธพัฒนาพันธุ์ขออนุญาตให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกนกวรรณบรรยายนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะท่านนายกสวัสดีค่ะแล้วก็ทีมงานทุกท่านค่ะจากบูธแรกนะคะขออนุญาตแนะนำค่ะนี่คือดอกแกนโดลัสค่ะที่อาจารย์สุริยาได้ present ไปเมื่อกี้นะคะอันนี้คือเป็นพันธุ์ที่ทางบ้านไร่ได้คัดเลือกมาแล้วว่าเราสามารถปลูกที่พื้นที่ของเราได้ซึ่งก็ confirm ค่ะว่าเราสามารถปลูกได้ทั่วทั้งประเทศนะคะอย่างการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาค่ะ นอกจากดอกไม้นะคะทางด้านนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปทุมมากับกระเจียวค่ะเป็นไม้หลักที่ทางศูนย์ให้ความสำคัญแล้วก็ได้กับปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ได้ส่งเสริมให้กับเกษตรกรไปแล้วหลากหลายพันธุ์นะคะพันธุ์สตรอเบอรี่ค่ะอันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่จากฮอลแลนด์นะคะแล้วก็มีบางตัวที่พ่อแม่พันธุ์ที่เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเพื่อเป็นการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาค่ะ
เขาก็ยังกลับมาซื้ออยู่ค่ะ เพราะว่าทางเมืองหนาว Phalaenopsis ค่ะ Phalaenopsis ก็มีปลูกมีมีผู้ผลิตใช่ค่ะ ตอนนี้ไต้หวันนำเราแล้วค่ะ เขาพัฒนาพันธุ์เยอะนั่นแหละค่ะคือของเรา อันนี้ของเราค่ะ อันนี้วาซาบินะคะ ขอขอเชิญดรชัยอาทิตย์นะคะ บรรยาย
ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นวาซาบินะครับ คือตัววาซาบิเนี่ยมันเริ่มจากที่เรามีความร่วมมือกับบริษัทมาดูพืชว่าพืชที่มันมีราคาแพงเนี่ยพืชไหนที่ที่ที่มันจะคุ้มเวลาผลิตเราก็มามองวาซาบิเพราะว่าวาซาบิเนี่ยแค่ภายในญี่ปุ่นเองเนี่ยยังต้องนำเข้าวาซาบิเลยตอนนี้ขาดแคลนครับ แต่ว่ามันจะมีความยุ่งยากในการผลิตอยู่ เพราะว่าเขาเป็นค่อนข้างจะต้องการเป็นคุณหนูหน่อยต้องการการดูแลเยอะ ที่มันมีราคาแพงเรามีเหตุผลเพราะว่ากว่ามันจะเป็นต้นที่เรากินมาได้เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบแปด เดือน ซึ่งต้นเนี้ยอันนี้ถ้าปกติแล้วขั้นต่ำเขาขายกันเนี่ยหัวประมาณ ห้าสิบ กรัมเนี่ยขายได้ละ ถ้านำเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยประมาณราคาประมาณประมาณตกประมาณ เจ็ดร้อย บาท ตอนนี้ของเราเนี่ยเป็นเป็นในส่วนของผลิตต้องการผลิตขายต้นกล้าตรงนี้ ต้นกล้า เป็นวาซาบิ ไม่ไม่แท้นะครับ เป็นวาซาบิปลอมทำมาจากมัสตาร์ดกับฮอตเอสจิแล้วก็ผสมแป้งใส่สีลงไป เพราะว่าวาซาบิแท้เนี่ยมันมีราคาแพงมากครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในภัตตาคารหรือร้านอาหารที่ที่มีราคาสูงๆหน่อย ปกติเขาจะฝนสดเลยนะครับ แล้วก็ให้ชิมกับกับกับอาหารทันทีเลย เพราะว่าความเผ็ดของเขานี่จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีก็จะลดลงครับความเผ็ดมันจะไม่ขึ้นจมูกมากเหมือนเหมือนเหมือนกับของปลอม มันจะติดหวานหน่อยนะครับ แต่ไม่ฉุนมากครับ แล้วมันจะมีได้ได้กลิ่นของความสดชื่น
ขายด้วยนะคะ ถ้าใครจะซื้อนะคะกระถางละสามร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็เราก็มีเทคโนโลยีการผลิตนะคะค่ะ อันนี้ต้องเย็นนิดนึงแต่ว่าไม่ไม่เย็น มากประมาณ ยี่สิบห้า อุตสาหกรรม
ต้นก็มี
อ่าไม่
น้ำหม่อนคืออะไรฮะ
น้ำหม่อน
ใบหม่อนอ๋อมัลเบอรี่
มัลเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะขามป้อมนะคะแล้วก็มีของกาแฟยักษ์ก็เป็นสกัดเย็นค่ะเป็นน้ำส้มส้มสกัดเย็น
ท่านเลขาครับ
เสียบอลเสียบอล นายกครับ
ท่านโฆษกครับ
แล้วก็ที่เราต่อยอดก็เป็นพวกแยม
นายกครับ นายกครับ
เอามา ชิมหน่อยนะ
เชิญเชิญนะเชิญนะเชิญนะเอาเอาหลอดเอาหลอดเชิญ
อร่อยไหม
พี่หนุ่มเลยครับ
ชิมหน่อยชิมหน่อยนะ
พี่หนุ่มไปหลายแก้วไป
นี่คืออะไรนี่คือไอ้ยูซุ
ส่งส่ง
ส้มกับกาแฟ
เอาชิม
เอา
เอาเลยชิม
ตายแล้วหน่อยตายส้มกับกาแฟ